นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับส้มตำนึ่งปลาให้จ่ากินให้ดูก่อนนะ นี่ครับจองเลย เพิ่นนั่นปลาอย่างไง
หลุดครับ
ฮะ
ฮะ
ปลาปลาไหลเลยเหรอ
อะไร อะไร
ได้เหมือนกัน
อืม ครับ
อะไรแค่อะไรเงี้ย
นะ
หรืออีกชื่อปลากระทิงครับ
ปลากระทิงปลากระทิงตัวใหญ่กว่านี้ นี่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 
อืมก่อเป็นเรื่องเรื่อง
อืมเอาดู
เป็นเรื่อง
ถึงไหม
ถึงครับ
เอานั่ง
อืมใช้ได้
คนกายบอกว่าพี่กายบอกว่าต้องเอาเผ็ดๆเดี๋ยวพี่ให้บีมกินไม่ได้
เดี๋ยวมันก็นั่งเหงื่อแตกโลก
กายว่ากูอีกแล้ว ครับ ตรงนี้พลท็อปก็ จะเหงาหน่อยครับ
อืม
ไม่ได้กลับบ้าน
เป็นเรื่องครับจ่า
หืม ดีใจไหมไม่ได้กลับบ้าน
อืมไม่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
อยากกลับบ้านไปเติมกำลังใจครับ
อืมไปเลยยิ้มพ้น กลับปะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ อย่าเอากันนะยักษ์ คนยักษ์นึ่งข้าวไม่สุก ไม่สุกเพราะอะไรยักษ์
นึ่งไม่นานเอ้ยแช่ไม่นานครับ
แช่ไม่นานนะอ่านี่ครับนี่ครับมกปลาครับ อ่ะ นี่ของฝากจากอีเมียนะครับนี่ โอ้
ปลาขอนปลาขอน
ปลาขอนเนาะที่บ้านเขาก็เดินปลาขอนนะ อืม นี่ครับ เมื่อเช้าก็ ออกไปตลาดกันนะครับ คนท็อปไม่เชื่อว่า มีคนจำได้ เลยพาไปใช่ไหมท็อป
ครับจ่า
เป็นไงบ้าง
อืม
บรรยากาศ
มันกัดตลาดคึกคืนครับ
ที่ป้าให้ไปเอามะละกอใช่ไหม
ใช่ครับ ให้ส่วนหนึ่งครับ
อืม <laughs> คนจำได้ครับมีน้อง พลทหารอีกคนหนึ่งจำได้ครับจ่าศักดิ์สวัสดีครับโอ้ผมบอกจากคนบอกจากน้องแล้วครับแต่ดีใจด้วยครับน้องก็ทักครับ คนทันก็ดูแต่สาว
เป็นเรื่องนะ
อืมเป็นไง
สาวร้านลูกชิ้นนะครับจ่า
สาวร้านอะไรนะ
สาวร้านลูกชิ้น
ร้านลูกชิ้น พรุ่งนี้กินอะไรดีเราพรุ่งนี้อีกแล้ว
ต่อให้หน่อย
ถึงไหมเอาเลย ฮะ นี่ครับ
แม่ยกตกใจเลยเจอยักษ์ตัวจริง ทำไมตัวใหญ่อย่างนี้
ทำไมตัวใหญ่อย่างนี้ ฮะ
ใช่ไหม
ครับกินแซ่บๆกันนะครับ นี่ครับเด็กน้อยกินปลาบ่เป็นครับ กินเป็นไหมในปลา ลาม
ไม่ครับ
กายกินเป็นไหม พูดไม่ได้กินอยู่
ครับ
อ่ะ นี่ครับตำปูครับ ปูน้านี่หากินยากดีๆจุ๊บพ้นเนาะ ที่บ้านเขานี่มันสารพิษมันหลายเนาะทุกมื้อ พูดหน่อยดิพูดหน่อยดิ
แซ่บครับ
หืม
แซ่บหลายครับ
อ่ามีป้อนมือกล้องด้วย อืมก็สีเสียบอ่ะ
ทุกวันนี้มันยิ่งกว่าเมียผมอีกครับ
ใครมือกล้องเลยนะ
ไอ้ทันใช่ครับ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ตากผ้าให้พร้อมหมด
อืม นี่ครับมันกินปูกินทั้งสี่ได้ครับเนี่ย คนคน คนทันบอกว่ากินทั้งตัวได้เลยครับจ่านี่ครับ สี่เลย เดี๋ยวครับ เอา แซ่บปะ
แซ่บครับจ่า
เอาขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ นี่ครับแซ่บๆเหมือนกันครับ บางเมนูก็ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างครับแซ่บบ้างไม่แซ่บบ้างเหมือนเดิมปกติโอเคครับเอาบ๊ายบายหน่อย
เข้าไม่ถึง